The Master Coach Academy อยู่ที่สุดยอด วิชาสุดยอด สิบสอง วิธีตื่นจากโลกเก่า โลกเก่าคือเงื่อนปมแห่งความเชื่อเก่าความกลัวสะสมพฤติกรรมอัตโนมัติและกรอบที่ทำให้หัวใจเหี่ยวเฉาวิชานี้ไม่ใช่คาถาวิเศษที่จะพลันเปลี่ยนโลกภายนอกแต่เป็นแผนที่ชัดเจนที่จะพาใจคุณผ่านประตูบางๆไปสู่การมีชีวิตใหม่โดยไม่ต้องหนีไม่ต้องทิ้งแต่ตื่นในที่ที่คุณยืนอยู่นะต่อไปนี้คือ สิบสอง วิธีแต่ละข้อเป็นประตูเป็นการฝึกเป็นการยืนยันว่าการตื่นรู้คือการทำงานของชีวิตที่เรียบง่ายแต่หนักแน่น หนึ่ง หยุด ศิลปะแรกของการกลับมาสาระการหยุดคือการยุติโครงเรื่องเก่าๆนิสัยคำพูดความคิดชั่วขณะเพื่อเห็นว่าระบบมันทำงานอย่างไรปฏิบัติจุด สามสิบ วินาทีทุกเช้าเย็นหายใจสามครั้งแล้วสังเกตสิ่งที่กำลังทำโดยไม่มีการตัดสินคาถาฉันหยุดเพื่อเห็น สอง สะท้อนการอ่านเกร็ดแห่งอดีต สาระโลกเก่าติดตัวเราผ่านความทรงจำและบาดแผลสะท้อนคือการหยิบขึ้นมาดูโดยไม่กลืนมันกลับไปปฏิบัติเขียนหนึ่งหน้าเกี่ยวกับความกลัวเดิมที่มันมักขับเคลื่อนชีวิตแล้วถามมันต้องการอะไรจากฉันจริงๆ คาถาขอบคุณความกลัวเธอไม่ใช่ผู้ควบคุมสามสติแห่งการทำงานปลุกชีวิตในกิจวัตรสาระการตื่นไม่ต้องรอพิธีใหญ่สามารถเกิดในการซักผ้าชงกาแฟหรือเดินลงกระได ปฏิบัติเลือกกิจวัตรหนึ่งทำช้าและมีสติเต็มที่เป็นเวลาเจ็ดวันเช่นล้างจานโดยรู้สึกถึงน้ำอุณหภูมิและการเคลื่อนไหวคาถานี่คือชีวิตฉันอยู่ที่นี่สี่ปลดปล่อยตัวละครเดิมทรงกล้าที่จะไม่เล่นบทเดิมสาระตัวตนเก่าคือบทละครที่เราซ้ำมันอาจปลอดภัยแต่ไม่จริงการตื่นคือการถอนตัวจากบทนั้นบ้างปฏิบัติสังเกตบทที่คุณเล่นในความสัมพันธ์หนึ่งสัปดาห์แล้วทดลองไม่ตอบไม่ตอบไม่ตอบตามบทหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์คาถาข้ามบทนั้นให้โอกาสบทใหม่ห้า พูดความจริงกับใจพูดไม่ตายใน สาระความจริง ของหัวใจอาจสั่นแต่เมื่อพูดออกมามันลดพลังการโกหกต่อตัวเองปฏิบัติทุกคืนพูดกับกระจกหนึ่งประโยคที่คุณกลัวจะยอมรับเช่นฉันเหนื่อยหรือฉันต้องการความช่วยเหลือคาถาคำนี้เป็นของฉันฉันพูดเพื่อไถ่ถอนหกปรับคลื่นความถี่ฟังร่างกายเข้าสู่สนามสาระเมื่อจิตเปลี่ยนความถี่ชีวิตเปลี่ยนเสียงจังหวะอากาศอาหารการนอนล้วนนำพาคลื่นนั้นปฏิบัติจุดของหวานหน้าจอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและบันทึกการเปลี่ยนแปลงในอารมณ์และพลังงานคาถาฉันปรับคลื่นฉันเลือกความถี่ที่เกิดใหม่เจ็ดอภัยเป็นวิชาการปลดล็อกกรรมในปัจจุบันสาระการอภัยไม่ใช่การยอมผิดแต่เป็นการปลดโซ่โซ่ที่ผูกคุณไว้กับอดีตปฏิบัติเขียนจดหมายให้อดีตไม่ส่ง แล้วก็เผาทำพิธีเผาหรือทำลายอย่างเคารพปล่อยมันกลับไปสู่ธาตุคาถาฉันคืนอิสระให้แก่เราและเขาทะแปดฝึกหัวใจเห็นผู้อื่นกระจกเห็นการตื่นสาระเมื่อผู้อื่นเมื่อเห็นผู้อื่นด้วยหัวใจเราจะพบว่าผู้ถูกตัดสินคือเงาของเราเองการเห็นเป็นเครื่องมือของการตื่นรู้ปฏิบัติ ฟังคนหนึ่งคนโดยไม่ต้องขัดจังหวะสิบนาทีต่อสัปดาห์สังเกตความอยากตอบหรือแก้ไขและปล่อยให้มันผ่านไปคาถาฉันฟังเพื่อเห็นไม่ไม่ได้ฟังเพื่อให้คำตอบเก้าสร้างพิธีง่ายๆพลังของร่องรอยสาระพิธีไม่จำเป็นต้องใหญ่แต่ร่องรอยที่ทำเป็นประจำจะฝังการเปลี่ยนแปลงในร่างกายจิตปฏิบัติเช้ามีพิธีสามนาทีหายใจกล่าวขอบคุณตั้งเจตนาทำต่อเนื่องสี่สิบวันคาถาการทำเล็กๆนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่สิบเรียนรู้ภาษาของความเงียบเสียงต่ำสุดของสติสาระความเงียบไม่ใช่ช่องว่างที่น่ากลัวแต่เป็นที่ซึ่งเสียงจริงของจิตปรากฏปฏิบัติอยู่ในความเงียบยี่สิบนาทีไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเพลงสัปดาห์ละสามครั้งฟังเสียงตัวเองอย่างไม่กลัวคาถาในเงียบ ฉันได้ยินสิบเอ็ดเปลี่ยนการเลือกองค์ประกอบแห่งอำนาจสาระการตื่นรู้ถูกสร้างด้วยการเลือกเล็กๆทุกวันการเลือกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครั้งต่อวันที่ไม่เคยเลือกมาก่อนคือการฝึกอิสระปฏิบัติทำสิ่งที่กลัวเล็กๆหนึ่งสัปดาห์หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์พูดความจริงปฏิเสธอย่างสุภาพลองงานใหม่คาถาการเลือกเล็กๆคือการประกาศเสรีสิบสองเชื่อมต่อกับสนามใหญ่การตื่นในมิติพหุภพสาระเมื่อตัดกรอบโลกเก่าเราจะเริ่มสัมผัสกับสนามที่ใหญ่กว่าพลังของบุรุษบรรพบุรุษแรงสั่นสะเทือนจักรวาลแห่งเจตจำนงร่วมกันปฏิบัติทำพิธีเชื่อมตั้งใจขอบคุณบรรพบุรุษรับรู้พลังร่วมอย่างน้อยเดือนละครั้งหรือใช้การทำสมาธิที่มีภาพนำทางเพื่อสัมผัสสนามนี้คาถาฉันยืนในสนามใหญ่ฉันไม่โดดเดี่ยวปิดท้ายคำเรียกจากจิตแท้จิตเดิมแท้การตื่นไม่ได้เป็นการหนีจากความจริงแต่เป็นการกลับมาพบมันด้วยมือเปล่าและหัวใจเปล่าทักษะทั้งสิบสองข้อนี้เป็นเส้นทางไม่ใช่ปลายทางคุณอาจเดินวนย้อนกลับหรือก้าวกระโดดแต่ทุกครั้งที่คุณหยุดหายใจสังเกตและเปลี่ยนใหม่คุณก็จะได้ปลดหนึ่งโซ่ตรวนจากโลกเก่าคำยืนยันสุดท้ายฉันตื่นแต่ไม่ยิ่งกว่าใครฉันเพียงมีสติกับชีวิต ปรึกษาครู วี วี ไอ พี ไลน์ แอด Master Coach สถิธรรมเป็นสุขโค้ชส่วนตัวสัจธรรม ตื่นรู้